เรามาถึงแล้วนะครับวิหารทานาล็อตครับข้างหลังที่ทุกคนเห็นกันอยู่นะครับวิหารทานาล็อตเนี่ยมีความหมายว่าดินแดนที่อยู่กลางทะเลนะฮะแล้วก็อย่างที่เราเห็นเลยว่าอยู่กลางทะเลจริงๆนะครับอยู่กลางมหาสมุทรอินเดียแบบนี้เลยนะฮะวิหารแห่งนี้นะครับตั้งอยู่ที่ผานอกชายฝั่งที่เกิดจากการกัดเซาะของน้ำทะเลอย่างที่เราเห็นเลยนะครับก็เวลาน้ำขึ้นเนี่ยมันก็จะกลายเป็นวิหารที่อยู่กลางทะเลฮะแต่พอเวลาน้ำลงเราก็สามารถเดินเข้าไปดูใกล้ๆได้แบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูใกล้ๆอีกทีหนึ่งดีกว่า
สำหรับวิหารวัดทานาล็อตถือเป็นหนึ่งใน7วัดริมทะเลของบาหลี มีความศักดิ์สิทธิ์ ชาวบาหลีเชื่อว่ามีงูทะเลยักษ์อาศัยอยู่ คอยปกปักคุ้มครองวัดแห่งนี้ จากวิญญาณชั่วร้ายและผู้บุกรุก ซึ่งปัจจุบันบริเวณที่ฐานของเกาะก็ยังเต็มไปด้วยงูทะเลพิษ ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นทวารบาลของปูรา อันเป็นลูกหลานของงูยักษ์นั่นเองครับ
เราใกล้จะถึงแล้วนะฮะจริงๆตัววิหารเนี่ยเราไม่สามารถเข้าไปได้เลยนะครับแต่ว่าเราสามารถเข้าไปดูใกล้ๆตรงแหลมนั้นได้นะฮะ จะเห็นว่านักท่องเที่ยวเนี่ยเยอะมากเลยนะครับด้วยความที่มันอยู่ติดทะเลเนี่ยมันทำให้อากาศเนี่ยค่อนข้างเย็นนะครับคนก็เลยชอบมานั่งดูพระอาทิตย์ตกตรงนี้กันเป็นจุดสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็เป็นจุดนั่งชมวิวพระอาทิตย์ตกด้วยครับ และตรงนี้คือสุดทางที่เราจะสามารถเข้าไปใกล้วิหารทานาล็อตได้แล้วนะครับก็คือ อย่างที่เห็นฮะข้างบนคือเขาไม่สามารถให้เราเข้าไปได้เพราะว่าเขาเอาไว้บูชาอย่างเดียวส่วนใครที่อยากเข้าไปบูชาต้องเตรียมของมาด้วยก็จะสามารถเดินเข้าไปบูชาข้างในได้นะครับส่วนประวัติของวิหารนี้นะก็คือเขาถูกสร้างขึ้นโดยนักบวชชาวฮินดูในศตวรรษที่ 16 นะครับผมนักบวชคนนี้เนี่ยเห็นแสงเป็นจุดเล็กๆทางทิศตะวันตกก็คือจุดนี้นั่นเองนะฮะเขาก็เลยมาถึงที่นี่แล้วก็มาบำเพ็ญเพียรนะครับมานั่งสมาธิแล้วก็สร้างเป็นวิหารนี้ขึ้นมาบริเวณนี้นะครับจริงๆเป็นเกาะที่ชื่อว่ากิริเบโอนะครับที่แปลว่าหินรูปนกนะครับก่อนที่โดนกัดเซาะมาเป็นแบบนี้นะครับก็คือเป็นเกาะมาก่อนแล้วก็ผ่านการเวลาโดนน้ำทะเลกัดเซาะจนเป็นรูปแบบนี้ในปัจจุบันครับ แล้วก็คนบาหลีเนี่ยเชื่อว่ามีงูศักดิ์สิทธิ์นะครับคอยปกป้องรักษาวิหารนี้อยู่ด้วยครับ ดีเนาะเหมือนอากาศมันดีกว่าทุกที่ แล้วก็แบบเหมือนธรรมชาติที่นี่มันสวยอะธรรมชาติที่อินโดมันสวย หินต่างๆ น้ำทะเล ไม่แปลกที่นักท่องเที่ยวจะเยอะ ก็ถือว่าเป็นการเปิดโลกได้ดีมากๆ